กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งผม The LenG ครับและนี่คือเกม Mighty Number nine นะ วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะครับจากด่านที่แล้วนี่ไปตะลุยเรือนจำมานะครับเดี๋ยวด่านนี้เราจะมาลุยกันที่โรงงานผลิตหุ่นยนต์ใช่ไหมเอ่ย ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ครับเราต้องมาต่อกันที่โรงงานผลิตหุ่นยนต์นะครับก็ไปหาสาเหตุว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับ มาดูซิว่าด่านนี้จะง่ายเหมือนด่านเรือนจำไหม ด่านเรือนจำนี่ง่ายมากเลยนะ ง่ายเกินว่านะ
Now then, back.
อ่ะอย่างที่บอกครับมัน
You needn't fight every robot you see.
เป็นหุ่นยนต์ผู้หญิง ครับพอลุยเรือนจำก็เลยอาจจะ
Our objective is the factory core.
ง่ายนิดนึงครับถ้าเล่นยากมันคงจะลำบากครับเพราะว่า ลักษณะการเล่นมันจะต่างจากตัว Mighty หรือตัว Black นะครับค่อนข้างจะเยอะเลย โอเคครับเริ่มต้นมาก็โรงงานมาก็น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรนะห้องโถง หรือไม่ก็ประมาณว่าเออเป็นด้านหน้าด้านห้องโถงก็ถูกแล้ว
Here we go.
ก็ไม่มีอะไรนี่น่าจะเข้าตัวโรงงานแล้วเข้าเร็ว กว่า
Here we go.
ก็จะมีพวกหุ่นยนต์เอ่อ
Here.
ปิดทางกั้นนะครับหุ่นยนต์ที่กำลังผลิต แล้วก็ไอ้พวก
The security system is scrambled.
ตัวลอยได้อะไรมันมี ป้อมปืนด้วย
As it is, you must hit the panel there to open the door.
ตรงนี้ ดรไวท์บอกเราว่าเออมันต้องเปิดประตูให้
It only remains open for an instant,
ได้นะครับโดยยิงสู้ด้าน
but that should pose no problem for you.
ใน แต่จะปิดเร็วใช่ไหมอ่าได้แม่งปิดเร็วเกินมากเลย จะเอาไงวะเนี่ย โอเคเราลองใช้อาวุธใหม่กันดูเดี๋ยวอ่าอันนี้น่าจะเป็นระเบิดฝังนะครับใช่ไหมใช่ครับ เออไม่ใช่ระเบิดฝังเขาเรียกว่าระเบิดรีโมทผิด อ่าตรงจุดนี้เราก็จะผ่านกันด้วยวิธีนี้ครับใช้ตัวพลังของอาวีนะครับ เราก็จะลอยสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใช้เทคนิคการกระโดดแบบเอ่อ
Zeal, Bat. But could you take the crazy down a notch?
ยังไงครับ เขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคการ
Hey, get it together, you two!
เป็นเทคนิคพิเศษของ เกม Mighty นะครับเป็นเทคนิคกระโดดพิเศษของ Mighty ก็คือ
Tyrannosaurus Rex is here! The Haywire Robot Assembly Line is just up ahead, Becker.
มัน กระโดด
It's all up to you.
speed พุ่งได้สูงขึ้นกว่าเดิม อะไรประมาณนั้น
Roger, Avi!
นะ
I'm on it!
เป็นการพุ่งตัวขึ้นไป ซึ่งใน Rockman ก็จะไม่มี step นี้นะครับแต่ใน
That's more like it.
Mighty เราจะมีครับ แล้วก็มีทิ้งไว้แล้วเราก็มาโอ้โหบุมบามไปอ่าตรงจุดนี้ก็ถือว่ายากนะครับต้องใช้ตัว อาร์ วี นะครับพลัง อาร์ วี ลอยไปครับต้องค่อยๆนะครับหนามมันค่อนข้างจะลำบากนั่นไง คือหนาม จังหวะของหนามกับอาการตื่นเต้นที่ทำให้เราตายได้นะครับต้องระวังจุดนี้ให้ดีนะครับ สำหรับจุดเมื่อกี้ไม่ใช่จุดนี้เดี๋ยวจุดเมื่อกี้ถูกละ กับพูดผิดพูดถูกกันไปนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคเรามาต่อกันครับอ่า ดูซิว่าเราจะไปได้ไหม โดดปึ๊บอ้าว มันมาทางนี้วะ เอาอ้าวอีกแล้วจอยผมเอาแล้วจอยเอาแล้ว จอยเริ่มมีปัญหาแล้วครับ ตั้งสติก่อน หนึ่งสองสามอืมเด้งเด้งไปด้านหลัง มันเด้งผิดทางมันเด้งผิดทางแต่พลังจะหมด พลังจะหมดไม่น่าจะพอ ทำไงดีเว้ยได้ได้ได้เอาได้แล้วได้แล้ว สองเอาแม่งหมดอีก ชีวิตเดี๋ยวเอาพุ่งมาเพิ่มครับเดี๋ยวถอยพุ่งเงี้ย พุ่งไปพุ่งมาครับให้แถบพลังขึ้นหน่อย สักหน่อยนะ โอ้จนได้หลังตีหัว จะเอามันทำไม ค่อนข้างจะลำบากนะครับในการกระโดดพุ่งมัน กดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายอะไรประมาณนั้นนะ นะ
I appreciate the zeal, but
สี่ ไปได้อ้าไปได้ยาว
could you take the crazy down a notch?
ระเบิดเลย
Hey, get it together, you two!
ครับพุ่งพุ่ง
Tyrannosaurus Vex is here!
ซ้ายยิงขวาไปลงไป ลง
The Haywire Robot Assembly Line is just up ahead, Becker.
ก็ใน ด่านนี้เราเห็นพวกไม ตี้ที่เป็น
It's all up to you.
เออบอสในด่านเก่าๆครับ มาบินวนช่วยเราอะไรประมาณนั้น อยู่ค่อนข้างจะมากันครบเซตนะผมว่า นี่ก็เห็นมีอาร์วีมีตัวนั้นอยู่ นี่ครับต้องไปอย่างนี้นะก็จังหวะคือลอยลงมาเสร็จลอยเลยนะลอยแล้วลอยมาช่วงนึงก็พุ่งไปทางหนึ่ง ถ้าไม่พุ่งก็ไม่พ้นนะครับเพราะว่ามันจะลอย อ่านี่น่าจะเป็น เครื่องจักรในการเป็นคอมพิวเตอร์นะในการสั่งผลิตหุ่นยนต์อะไรประมาณนะสั่งหุ่นยนต์ที่มาอีกเลยวะ ไม่ผลิตเร็วๆขนาดนี้ ทุกคน ยิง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 เฮ้ย ล้อน้ำ ยิงล้อน้ำ โดนแล้วนี่นี่นี่ ยิงดูก่อน น่าจะลำบากครับไอ้พวกล้อน้ำนี่ไง โอเคครับก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะว่าแต่ด่านค่อนข้างจะ พลิกแพลงเล็กน้อยนะมันเลย ต้องกะจังหวะดีๆนะในการผ่านแต่ละจุด ตัวฟอสเนี่ยค่อนข้างจะธรรมดามากเลยว่า แค่ผลิตไอ้ลูกน้องถ้าเรากะจังหวะเราดีๆก็จะไม่โดนนะ
I needed that.
เกลียดที่เป่งเลย มันยิงลำบากครับ ยิงได้แรงยิงไม่ปุ๊บทน นี่นะชนก่อนก่อนปิดมันปิดเสร็จแม่งเติมเลือดอีกเสียเวลานะ เลือดเราก็จะหมด ยิงยิงสีจะทำอะไรล้อมา ล้อหนึ่งอ่ะล้อสอง
Here we go.
ใกล้ละใกล้ละบอสใกล้จะตายแล้วไอ้ไอ้คอมพิวเตอร์นะครับ ใกล้จะพังอีกนิดนึงอีกนิดนั่นแหละจบเรียบร้อยแล้วช้า ก็คอมพิวเตอร์ในการสร้างหุ่นยนต์ในการสั่งการก็เรียบร้อยครับหนึ่งอัน ผ่านมาอย่างนะต้องไปกันต่อนะครับเลือดก็จะหมดมีเติมไหม โอ้โห
Well, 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 what do we have here?
ใช่มีหน้าด่านนี้อ่าอาวีมาครับ
Yo, Becklopolis, I got a hot scoop to deliver to Doctor Sondabag.
พาบิน เพื่อน ไม่น่าจะได้อ่านี่ ครับ
Be right back.
ระเบิดยิงหมดเลยนะ
Here we go.
เจ๋งสุดอืม สอง
Here we go.
เก็บก่อนเก็บก่อน สีเขียวก็จะเป็นเกราะนะครับ มีไอ้มวยนี่ สิ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยยากนะผมว่าใช้พลังระเบิดยิง เรียบร้อยแล้วก็ชนเข้ามา ทีเดียวครับเราก็จะเคลียร์เส้นทางในการแบบเดินสะดวกนะในด่านนี้ ในจุดนี้เดี๋ยวไม่ใช่ด่านนี้ครับเพราะว่าด่านนี้โดยรวม และอันนี้จะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราใช้ ไรเฟิลชิ่งอ่าได้ด้วยครับไรเฟิลชิ่ง ไปกันเรื่อยๆครับ บอสใช่ไหมโอ้ยไอ้บอสด่านแรกนะครับไอ้บอสบทนำเลย สบายครับยิงมันเพลินครับ แขนขวารัวไอ้ไอ้ไอ้บ้าลืมลืมชนเติมเติม เมื่อกี้กับโดนหิน เลือดผมก็จะเติมนะแต่ยังไม่เติมเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะลดง่ายๆครับด่านเนี่ยน่าจะมียาว ลูกไปหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวายิงยิงเข้าไป พุ่งมาพุ่งมาไม่พ้น อุ้ยอีกทีเดียวนี้น่าจะตายห่านะครับ ผมเนี่ยน่าจะตายไม่มันนะครับ ปืนเนี่ยยิงยิงซ้ายขวาซ้ายขวา มันเป็นกดสูงไปได้นะครับจุดนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันมีท่าใหม่ ชิบหายละถอยก่อน ไม่ถึงไม่ถึงตกใจอู้อู้อันนี้ถึงแน่ เล่นงี้เลยวะ แต่จริงๆครับหนึ่งทีอีกทีเดียว รัว อืมเล่นแบบ สิงซ้ายขวาขวาขวาไงต่อ ตายไหมตายไหมเอาไปเอ้ยไอ้บ้าขึ้นบนโอ้โห ชนก่อนอืม เกือบไปเมื่อกี้นี่ไม่ชนนี่ยาว เออเดี๋ยวนะสวิตช์อยู่ด้านบนเหรอ ออกเลยครับเลือดจะหมด ได้ปะได้นะโอเค ใช้ใบพัดนะครับ ใช้พลังอาวีนะครับใบพัดกระโดดขึ้นไปไอ้สวิตช์ ไอ้ลิงห้อยหัวไม่ใช่บอล ไอ้ลูกกระสุนลิงนะครับ
That's more like.
รวมสวิตช์นี่นะเป็น วิธีการ เอาไปเอาไปกินอ้าวไม่ตายครับโดนใบพัดแตก เออผมว่าเติมเลือดดีกว่านะดีนะ เติมกันดีกว่า สำหรับด่านนี้ผมคิดว่าการมีที่เติมเลือดเยอะๆนี่ดีมาก สี่อัน แล้วก็ระเบิด power ทิ้งเลยนะครับ ทีเดียวน่าจะ จัดการได้สี่วิเลย อืมเรียบร้อยโอ้โห นี่คือถ้าโดดลงมาไม่ถึงวิให้อะไรมาตอนจบวะเนี่ย เหมือนให้พลังมานิดหนึ่งนะครับ บอสอืม
Ah, young one, not to worry.
เจอเฟ สนะครับ
Nothing here my blades can't handle.
เฟสเราแม่งฟันทีเดียว ตายเก่งเกิน
We've got this area under control.
มันมี glitter สองตัวยิงไง
Go help Cryo's team instead.
เพื่อนเรา จัดการ glitter สองอันนะครับ
Yes, please! I'm ice creaming these spots, but there's so many of them.
ตัวเรา ก็ น่าต้อง เคลียร์กับไอ้พวก กระจอกที่วิ่งอยู่นะ ผม ว่า
Maybe if we spend more time fighting and less on your lame puns.
จะใบ อะไร ใช้พลังเล็กนะ ไปมาพยายามเคลื่อนที่น้อย
Just
เคลื่อนที่มาแล้วแม่งก็
Shady,
วิ่งกันนะ
the cold numbers older than you.
ไอ้หน่วยเหี้ย ทำให้แบบมองเห็นเพื่อนน้องหมาแบบตัวเล็กแม่งก็หยิบน้ำแข็งมานะ ช่วยหรือทำให้ลำบากขึ้นเหมือนกันครับ ก็หลบไม่พ้นนะก็มีผลมาในจุดนี้ ค่อนข้างจะ อะไรนิดๆหน่อยๆนะว่า ได้ไหมได้ ทีเดียวไม่หนึ่งทีไม่เนี่ย พังพังอ่าเรียบร้อย เคลียร์ไปนะครับสำหรับจุดนี้ มีทนไมค์กันนิดหน่อย อ่ะเราไปกันต่อนะครับเสียงเริ่มหาย <laughs> กันไปเรื่อยๆ อ่ะ มันคือครับ ของตัวได้
Of course!
อืม
It's a leader's duty after all.
ขึ้น ทางซ้ายไม่เห็นเว้ย
More of these bumblers?
เฮ้ย
Don't worry, there's plenty of zest to go around.
นี่ไง ทำไว้อ่า หลังหลัง โจโจจนได้ อ่าซึ่งจะมีอัพให้เก็บตัวหนึ่งก็เก็บไว้นะ ตอนนี้เราก็ได้เลือดเพิ่มมาเติม แล้วก็มีอัพสาย จากนี้ท่าทางจะสบายแล้วครับ ใช้ไม้หลบ ไปกันต่อเร็วๆเลยนะครับ ใกล้จะถึงบอสใหญ่ยังเนี่ย เจอบอสย่อยมาเยอะมากอ่ารู้สึกให้เลือดเรามาเต็ม ห้องนี้ไปจะเป็นบอสใหญ่ไหมนะ โอเคครับ มันจะเป็นบอสใหญ่นะคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ด็อกเตอร์มาเจรจาแล้วก็มีตัวใหม่โผล่มานะ
Good heavens. I've never seen its like before.
ก็ตัวมันใหญ่เหลือ
Has the factory started making its own designs?
เกินจะยิงไงวะเนี่ย จุดอ่อนน่าจะอยู่ที่ลูกตาเหมือนไอหมานะครับ ในด่านเรือนจำ
Beck, you must disable the computer core, there,
ป่ะ น่าจะใช่นะ
before it can create an army of these.
มันจะปิดได้ด้วย เป็นการป้องกันนะครับ อ่า เป็นบอสด่านนี้นะครับ เนเคลียสนี่เนม Nameless อะไรวะชื่อช่างแม่งอะ แต่รัวเลยนะครับ มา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 ยิงรัว ก็เลือดมันลดง่ายอย่าง ความรู้สึก ยิงไปแป๊บเดียวครึ่งหลอดไปครึ่งหลอด โอ้หลบไม่พ้นหลบครับ คอยหลบ ของข้างที่พุ่งมาครับเป็นฟังเนมประมาณนี้ เปรียบเทียบเหมือนกันดั้มไปเลยอ่าเรียกตายแล้วอ๋อ ต้องยิงมันทิ้งเสร็จแล้วก็วิ่งมาจัดการกับคอมพิวเตอร์นะครับ รัวเลยครับฟันลุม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  ไปลุม โดนโดนลุมลุมไม่ได้โทษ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 ไม่ทันโถ่เลือดเต็มแน่เลย โอ้แล้วก็เจอไอ้รองบอสนี่ครับ เยอะจริงๆครับ มันน่าจะเป็นตัวรองบอสมันน่าจะเป็นบอสแหละแล้วเราค่อยจัดการคอมพิวเตอร์นะสั่งสร้างมันทีนึง ซึ่งถ้ามันพังมันจะสร้างของมาใหม่ได้ครับสักพักยัง เออสำหรับจุดนี้ผมคิดว่าถ้าเรามีเลือดเติมน่าจะดีมากเลยเพราะว่ามันน่าจะสู้ยืดเยื้อนะ ค่อนข้างจะยืดเยื้อแน่ บอสก็ค่อนข้างที่จะแบบเก่งกาจมากเลย เริ่มตกแล้วนะครับเย็นๆแล้วอากาศ นี่ไง เกี่ยวอะไรกับฝนนะ <laughs> โอเคครับก็มาลุยกันต่อนะสร้างเสร็จชนได้ทีนึง ครึ่งหลอดเว้ยคอมพิวเตอร์ครึ่งหลอดแล้ว ไม่ส่งไม่ส่งครับมาที่สามแล้วนะครับ ก็ยังโจมตีแบบ attack แบบการโจมตีเดิมๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็จังหวะแรกจะหลบได้แบบสบายนะครับ ส่วนจังหวะสองก็จะหลบไม่ค่อยจะได้นะครับโดน โอเคก็ไม่เป็นไรครับพยายามหลบให้ได้มากที่สุดเลือดจะได้ลดไม่ค่อยเยอะ เลือดเราก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ ต้องมีการเติมเลือดนะครับอะไรวะท่าใหม่ แม่งยิงขีปนาวุธข้างบน แม่งตกมาเป็นลูกเลยอืมโอเคครับคิดถูกครับใช้พลังงานวิ่ง กลางใบพัดไปบนหัวนะครับ เวลาระเบิดตกมาก็จะไม่เสียเลือดนะครับเป็นเทคนิคนะครับนะได้ครับ ยิงเข้าไป ใช้วิธีนี้ถึงโอเคนะ แจ่มแจ้งแจ่มเลยจัดแจ่มนะครับ ฟันรัวฟันรัวฟันไม่ค่อยจะโดนครับหลักเวสนะครับดาบอ่าได้ฟันแรงนะครับโดนทีลดเยอะ ใช้การฟันก็ได้นะแต่มันกะจังหวะยากเพราะยิงน่าจะปลอดภัยและโอกาสที่เสียเลือดมีน้อยกว่าแต่เข้าไปฟันไกลๆนะเพราะว่า เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังไม่เล็กหลอด นี่บ้าเอ้ยนิดเดียวเอง อืมครับเราจะรอดถึงไหน ผมมาถึงยิง missile เลย จัดไป พลังก็จะค่อนข้างจะใกล้หมด สำหรับใบพัดโอ้โหโดนเต็มตรงนี้ กางใบพัดไม่ทัน มันเพี้ยงไปแล้วมันกางใบพัดไม่ได้นะโดนอีกเลย โดนอีกทีหนึ่งน่าจะสักสองทีน่าจะกลับบ้านกลับมาเลยนะครับ แต่ว่าเลือดแม่งลดไปนิดเดียวนะครับ ไม่เข้าเลยใบพัดไม่มีชีวิตแม่งเลย รัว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 อะไรโอเคนี่ นี่ไม้ ท่านี้เกลียดจังเลย มางี้โอ้โหไม่พ้นฉิบหายเติมเลือดอยู่ครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิต โอเคครับดวลต่อได้นะครับก็เมื่อกี้เติมเลือดกันเรียบร้อยแล้ว จัดเข้ามาโอ้ชิบหายเลยบอส นี่มันตัวที่สี่ใช่ไหม คงไม่มีมาต่อมันมีครับแต่มันสร้างไม่น่าจะทันละเรียบร้อยแล้วคอมพิวเตอร์ของเรา จัดการคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จครับ น่าจะเป็นตัวใหญ่ด้วยโอเคครับ ก็ชำระล้างคอมพิวเตอร์ให้เป็นคนดีซะ ให้เป็นโปรแกรมที่ดีนะครับไม่ใช่คน ผิดแล้ว ก็โอเคครับเรียบร้อยได้โอ้กินน้ำซะหน่อย ผลสรุปคะแนนก็ได้ประมาณสัก ดีป่ะ ตั้ง สี่ครับ ผิดคาด โอเคครับ ก็น่าจะยังไม่จบนะ น่าจะเป็นการดำเนินเรื่องต่อกัน
Excellent.
ไปเลยว่าจะ
That should halt the manufacturing of any more Berserker robots, at least.
ยังไงต่อนะครับ ด็อกเตอร์บอกว่า
Good work, Beck.
ปัญหามันน่าจะ เกิดจาก
I'll meet you back outside the factory.
ใครมาปล่อยโปรแกรม ไวรัสสักอย่าง
There's someone I must see first.
แน่ๆว่าอันนี้คือผมพูดแทนด็อกเตอร์นะเพราะด็อกเตอร์ไม่ได้พูดอ่ะยังไงก็เป็นเหตุการณ์ในเรื่องนะครับ อ่ามาตัดมาทางด้านด็อกเตอร์แซนด้านะครับ
Uh, hello,
คอนะครับ
Doctor Blackwell.
เหมือนจะไปหาด็อกเตอร์แบ็กวอตอะแบ็กบอสแบ็กไวท์อะไรน่าจะ
Hmm.
แบ็กวอส
One of those Sanders, aren't you?
โอ้เป็นตาแก่นะครับถือไม้
The scientist one.
เท้า ทรงผมเฟี้ยวฟ้าวนะครับ
But on what?
Do you know what's going on outside with the crazy robots, the,
หนวดเครา ลุงลังนะครับ อ่า คือแกอยู่ในคุกนี่หว่าแล้วแกจะเป็นตัวต้นเหตุได้ไงวะ
the clashes, the, the chaos?
อาจจะ มีการ
I am aware.
จับจ่ายจ่ายเงินออกไปนอกคุกได้นะอะไรนะ
What did that twit Graham expect activating her again?
เหมือนบ้านเรา นะ ก็
Again!
อันนี้เป็นแค่ทฤษฎีที่ผมคิดเองนะผมว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างแต่อาจจะไม่เป็นคนทำ
Graham? From Cherry Dynamics?
นะ
What do you mean, activating her again?
มีการหรือ อาจจะเป็นการวางโปรแกรมไว้ก่อนที่จะติดคุกนะครับ
Trinity, of course.
เหมือนด็อกเตอร์อะไรนะ
Oh, Graham is obsessed with using her to disrupt the weapons industry.
ด็อกเตอร์วิลเลียม ด็อกเตอร์ อะไรว่าในล็อกแมนจำชื่อไม่ได้
Fool. I stopped him last time.
อ่าโอเคครับช่างมัน ครับ
What thanks did I get?
ด็อกเตอร์ไลท์ด็อกเตอร์ไวลี่
Lifetime stay at this
ไอ้ช่างมันครับคิดแล้วปวดหัวไป
maximum security resort.
หลายด็อกเหลือเกินช่วงนี้
Cheese and rice! You mean the, the cyber terrorism attack you were arrested for was,
แต่ดูทรงเหมือนแกจะปฏิเสธนะครับ ว่าไม่มี ส่วนรู้เห็นนะครับกับ เรื่องที่เกิดขึ้น
was to stop Graham?
ให้เราไปถามไอ้เจ้าเกรแฮมนะครับ
Trinity can assimilate any robot's programming and overwrite it, take control of it.
น่าจะ เป็นผู้บริหารของ โรงงานหุ่นยนต์หรือ เปล่า หรือยังไงหรือเทศมนตรีสักอย่างที่โผล่มาตอนแรกที่เป็น
And not just the programming. She can incorporate a bot's components,
สัมภาษณ์ข่าวนะครับช่วงแรก
expanding herself endlessly.
ด็อกเตอร์แกยืนได้เนี่ยจะใส่เสื้อกาวทำมะเขืออะไรวะนึกว่าใส่โซ่ไม่เข้าใจเลยไอ้นี่อะไร อ่ะไวรัสนี่คือไวรัสตัวต้นเหตุใช่ไหม
If she's been activated, it's already too late.
ด็อกเตอร์เกี่ยว ด้วยใช่ไหมเนี่ย
Trinity cannot be stopped.
อ่า
Oh, oh,
มีไวรัส
peas and carrots!
ไม่รู้ชี้เอออยู่ในคุกไปก่อนแล้วกันนะครับ เราออกไปข้างนอกกัน
So, Mister Graham,
โอเคครับก็มาทางด้านดรไวท์นะมาคุยกับ
it was you who activated Trinity.
มิสเตอร์เกรแฮมว่าน่าจะเก่งอ่านว่าเกรแฮม
Doctor Blackwell wasn't around to stop you this time,
ก็ไม่แน่ใจอ่านถูกนะ
yet you're scapegoating him again,
เจ้าของ โรงงานนะครับ
just the same.
น่าจะใช่
It was never about progress with you,
อ่ามันเป็นเรื่องของเงินนะมี
just money.
เรื่องของเงินเข้ามาครับ
Always money.
น่าจะมีใต้โต๊ะครับ งานนี้
No, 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 this isn't my fault!
มันไม่เกี่ยว
Her warning label didn't mention all this.
ทำท่าทำทางมัน จะไม่เกี่ยวกับเงินนะ
I mean,
ไม่รู้นะว่าใช่ป่ะ
what specifically?
มั่วหายเลยในเรื่องผม
I, I blame her creators. I blame the shareholders.
โอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวผมก็ฝากเพื่อนๆแปลกันเองแล้วกันนะและผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอ
I blame corporate society. I blame my parents.
Mighty Number ไนน์ นะครับในด่านเอ่อตะลุยโรงงานผลิตหุ่นยนต์นะครับผม
Trinity was my experiment. She was ultimately deemed a failure, but she was an educational one.
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้านะ ครับต้องมีด่านต่อไปครับผมว่ายังไม่จบ
I put everything I learned from creating her into Mighty Number nine.
ง่ายๆเหมือนบอสมันจะ ไม่โผล่พอ เหมือนมันจะย่อยบีบต้องมีอีกแน่บอสอะ
Beck is our only hope of stopping her.
เมื่อกี้มันโผล่ไอ้ตัวแปลกๆที่แบบเนี่ยมา ในจอนะอ่า
Wait, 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 wait a minute.
อะไรวะ Blue Black Was
I didn't recognize you with that ridiculous hairdo, but
Blue Black Was เหรอ
you're Bill Blackwell!
ใครวะ เออช่างมันครับ น่าจะเป็นตัวบอสไม่แน่ใจ
No,
โอเค ครับก็ขอบคุณ
my name is William White.
ครับที่รับชมแล้วเดี๋ยว เจอกันโอกาสหน้าครับ
I'm not Bill Blackwell.
ก็ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
And I haven't been
ครับอ่า
for a long time.
สวัสดีครับ จากลากันด้วยเนื้อเรื่อง แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย